สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะ จ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชื่นชมกับรถรุ่นนี้นะคะ เนี่ยยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นรุ่นอะไรนะ เป็นกระบะหรือเป็นเอเวอเรสต์นะคะอ่ะเฉลยเลยแล้วกัน คันนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Sport นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นที่บวกแพ็กเกจนะ คันนี้เป็นรุ่นบวกแพ็กเกจก็นำมาแต่งแบบออฟโรดนะคะ จัดเต็มมากๆทั้งช่วงล่างล้อแม็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเบรกเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีการยกด้วย มาเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดว่าลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ก็เปลี่ยนนะคะเป็นกระจังหน้าขีดๆนะคะ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีสีแดงสีแดงน้ำเงินนะคะ เนาะสวยมากๆนะคะ เป็นบอกแอบ แอบบอกนิดนึงว่าเป็นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้ายังใส่ในเรื่องของตัวมามาแต่งเพิ่มไฟให้ด้วยเห็นไหมไฟ ไฟอยู่รอบตัวม้านะคะ ไฟตัวนี้จะอยู่รอบตัวม้านั่นเองนะคะ สำหรับลูกค้าชอบแนวนี้นะคะ แจ้งมาได้เลยจะจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ย สวยๆแบบนี้ไม่พอนะคะ ไม่พอเรายังใส่ในเรื่องของตัวไฟหรี่มาให้ด้วยเห็นไหมไฟหรี่จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ เป็นไฟหรี่สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะให้กับตัวรถนะคะ เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยกลางคืนเวลาขับรถมาเนี่ยบอกเลยว่าเด่นมากนะคะสำหรับไฟดวงนี้นะคะ แต่ไฟหน้าที่เป็นไฟแบบมากับตัวรถนะคะ เป็นไฟ multi-reflector แอล อี ดี ตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟเดิมที่มากับรถนั่นเอง เราไม่ได้อัปเกรดนะคะ อัปเกรดแค่ตัวไฟหรี่แค่นั้นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นไฟ Daytime Running Light เนี่ย ก็มีมาให้แล้วกับตัวรถนะคะสำหรับรุ่นบวกแพ็กเกจเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของตัวไฟเปิดปิดออโต้เนี่ยมีให้ทุกรุ่นอยู่แล้ว แต่ที่จะเพิ่มเข้ามาจะเป็นในเรื่องของตัวไฟสูงต่ำที่สามารถปรับอัตโนมัติได้นะคะสำหรับตัวบวกแพ็กเกจนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้บวกแพ็กเกจเนี่ยก็คือไฟสูงต่ำเราต้องปรับเองเนาะ แต่อันนี้คือปรับให้สูงต่ำให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเห็นไหมคะ ไฟตัดหมอกนี่ไม่ได้เสียนะคะ ไม่ได้เสียนะทุกคนนะคะ แต่ว่าเวลาเนี่ยไฟตัดหมอกเนี่ยจะจะติดข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ตามองศาที่เราเลี้ยวหักเลี้ยวพวงมาลัยนั่นเองนะคะ เนาะก็จะติดข้างใดข้างหนึ่ง ถ้าล้อตรงก็ติดสองข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดกันชนด้านหน้า มาดูชุดกันชนหน้าจะเป็นของวิกเตอร์นะคะ เป็นชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเล่นเป็นแบบว่าเป็น two-tone นะคะ เป็นขาวดำขาวดำดำเนี่ยจะเป็นดำแบบดำเงานะคะ จะเป็นสีดำเงา ด้านล่างก็จะมีคำว่าวิกเตอร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่เป็นรุ่นบวกแพ็กเกจนะ ก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัย มาเยอะมากๆเลยสำหรับรุ่นบวกแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะกล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องหน้าแล้วก็ในเรื่องของตัว จับในเรื่องของตัวเลนให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ยังมีระบบตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับนะคะคนเดินถนนและก็จักรยานให้ด้วยมาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติมาให้พร้อมระบบเบรก Stop and Go มาให้นั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีตัวระบบขับตามนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเตือน Blind Spot มีมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็ในส่วนของ signature ของเรานี่ไงล้อแม็กนะคะเห็นไหมคะล้อแม็กเนี่ยให้ความสวยมากสำหรับลายนี้นะคะเป็นลายดาวกระจายนั่นเองนะคะแล้วก็มีตีหมุดเห็นไหมจะมีตีหมุดตัว ในส่วนของตัวกรอบด้านนอกให้ด้วยเห็นไหมคะตัวนี้นะคะก็จะมีตีหมุดแบบว่าแบบเพิ่ม signature ให้เขาแบบเพิ่มความสวยงามนะคะมีมิติขึ้นมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็เบรกของเรานะคะบอกแล้วว่าเราปรับช่วงล่างเปลี่ยนเบรกใหม่นะเบรกตัวนี้นะคะจะเป็นเบรกของ Brembo นั่นเองมีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะคันนี้นะเห็นไหมแต่ตัวเบรก Brembo เนี่ยถ้าลูกค้าอยากจะเลือกแบบว่าสีของตัวที่ตรงเนี้ยที่มันพ่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะมีหลายสีเลยสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ตัวเองชอบเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กไม่พอนะคะล้อแม็กขอบยี่สิบเนี่ยเราใส่แม็กยี่สิบนะแต่ว่าตัวนี้นะคะก็ยัง นี่เปลี่ยนในส่วนของตัวยางนะคะลูกค้าเปลี่ยนยางเป็นยางโตโยนะคะตัวนี้จะเป็นยางโตโยเป็นยาง อาร์ ที นั่นเองนะคะยางตัวนี้ให้ความนิ่มนิ่มมากๆนะคะแล้วก็ แนบกับพื้นถนนได้ดีเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเห็นไหมดอกยางเนี่ย ตัวเซาะร่องเนี่ยวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยไม่ว่าลูกค้าจะนำรถไปลุยนะคะไปออกออฟโรดนะคะไปลุยแบบว่าแบบพื้นเปียกพื้นแห้งพื้นทรายพื้นอะไรเงี้ยได้หมดนะคะตัวนี้วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะแล้วก็ให้ความเงียบมากๆเลยคันนี้นะคะก็เห็นไหมแม็กขอบยี่สิบเนี่ยไม่ติด ไม่ติดนะคะหน้ายางเดี๋ยวขอดูหน้ายางก่อนหน้ายางจะอยู่ที่นะคะอยู่ที่สอง สองเจ็ดห้าเห็นไหมสองเจ็ดห้านะคะทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบนั่นเองใครชอบแนวนี้หรือว่าอยากจะได้แก้มที่มันหนาขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะลูกค้าก็เพิ่มสเปคเอานะคะว่าอยากได้หน้ายางแบบไหนถ้าอยากได้หน้ายางแบบว่าแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตก็ตัวนี้เหมาะที่สุดแล้วนะคะอยู่ที่สองเจ็ดห้าทับห้าห้าแต่ถ้าความหนาก็หนาขึ้นประมาณอ่าสองหกห้านะคะอันนั้นคือสองหกห้าหน้ายางจะหนาขึ้นกว่านี้นะจะไม่ได้แก้มเตี้ยแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจริงๆแล้วรุ่นนี้จะเป็น Euro Five แล้วนะคะแต่ว่าเราใส่ในส่วนของตัว กรอบที่เป็นคิ้วนะคะอ่าที่ตัวนี้จะเป็นแก้มด้านข้างนะคะที่ใส่เพิ่มเติมนะคะแต่ว่าไม่ได้ทับในส่วนของตัวรูระบายอากาศเนาะตัวนี้ก็ยังคงใช้งานได้นะคะใช้งานได้เหมือนเดิมนะถ้าเกิดชอบแบบนี้นะคะแจ้งมาได้เลยใครมีแนวแต่งแบบไหนแจ้งมานะคะจะแต่งให้ได้หมดเนาะชุดแต่งเรามีเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกหูช้างถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยตัวนี้จะเป็นกระจกที่เป็นสีดำมาให้แล้วนะคะที่เป็นพ่นมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้อง wrap เพิ่มนะคะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นรุ่นสปอร์ตที่บวกแพ็คนะคะตัวนี้จะได้มาเพิ่มในส่วนของตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองแล้วก็มุมตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะตัวนี้จะเป็นตัว เตือนเซ็นเซอร์ที่เตือนนะคะทำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังที่เป็น blind spot นั่นเองตัวที่เตือนจุดอับสายตาที่เรามองไม่เห็นเดี๋ยวเจ๊จะพาไปชมนะคะอยู่ตรงจุดไหนนั่นเองแล้วก็ด้านข้างเนี่ยยังมีในส่วนของตัวที่เป็นคำว่าสติกเกอร์ที่เป็นสปอร์ตมาให้นั่นเองค่ะมือจับประตูนะคะถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะมีมาให้แล้วที่เป็นสีดำลูกค้าไม่ต้องไปไปพ่นหรือเป็น wrap เพิ่มนะคะแต่ที่เราเพิ่มใส่ให้ลูกค้านี่จะเป็นในส่วนของตัวกันรอยเนาะกันรอยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ชอบแนวนี้อยากจะติดเป็นฟิล์มกันรอยก็ได้นะคะเจก็มีมาก็มีให้นะคะฟิล์มกันรอยเราสามารถติดตั้งได้จะเป็นภายนอกภายในมีหมดนะคะในส่วนของตัวฟิล์มกันรอยในส่วนของตัวสเปคฟิล์มเนี่ยตัวนี้เราติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะเป็นฟิล์มเซรามิก การรับประกันนะคะอายุการใช้งานจะอยู่ที่สิบปีนะคะการรับประกันนั่นเองนะเป็นความเข้มเนี่ยเลือกได้เลยสี่สิบ หกสิบ แปดสิบเลือกได้หมดนะคะแล้วก็กันสาดเนี่ยถ้าใครชอบก็ติดไม่ชอบก็ไม่ต้องติดนะคะในส่วนตัวเจ๊เอ๋เองเนี่ยเจ๊เอ๋ไม่ชอบ <laughs> เนาะมันแบบมันทำความสะอาดยากนะคะถ้าเป็นในส่วนของเจ๊เอ๋นะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนเนี่ยเห็นไหมราวหลังคาด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วนะคะถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยไม่ได้ wrap นะทุกคนนะคะไม่ได้ wrap นะก็เป็นอ่า wrap อ่าพ่นสีมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยเลยเนาะในส่วนของตัวกรอบประตูเนี่ยถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตสังเกตง่ายๆพวกกรอบประตูอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีดำนะคะแต่ถ้าเป็นไทเทเนียมหรือเนี้ยจะเป็นสีเอ่อที่เป็นโครเมียมนะคะที่เป็นโครเมียมนั่นเองนะคิ้วล้อเห็นไหมคะคิ้วล้อก็เป็นลายฟันเฟืองเห็นไหมตัวคิ้วล้อเนี่ยคิ้วล้ออ่าฟันเฟืองถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบลายฟันเฟืองสามารถแจ้งได้อยากได้พื้นเรียบพื้นตีหมุดอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะเห็นไหม แหมเด่นมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเองแล้วก็เบรกนั่นเองนะคะตัวเบรก Brembo นั่นเองนะลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นสิบเก้าหรือยี่สิบก็ได้นะในส่วนของตัวเบรกเบรก Brembo นะคะตัวนี้นะ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นตัวตัวนี้จะเป็นตัว pop-up ที่เป็นฝาถังน้ำมันนะคะ เห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัว AdBlue แล้วนะคะ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันก็เปิดปิดตามกันที่เราล็อกประตูนั่นเองนะคะ ถ้าล็อกฝาถังน้ำมันก็ล็อก แต่ถ้าเราคลายล็อกนะคะ ฝาถังน้ำมันก็เปิดได้นั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Euro ไฟว์ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ฝั่งด้านด้านนี้นะคะที่เป็นตัวฝาถังน้ำมันสีฟ้าเนี่ย ไม่ได้เป็นฝาถังน้ำมันนะ เป็นตัวเติมสาร AdBlue นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะจะมี ระยะระยะของเขาเนี่ยหนึ่งแกลลอนเนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ สามพัน กิโลนั่นเองนะ ทุกๆ สามพัน กิโลลูกค้าต้องเติม AdBlue นะจ๊ะเนาะไม่แพงไม่แพงไม่แพงนะคะ แต่แต่ระยะแรกนะคะเขาจะมีแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วหนึ่งก็คือออกรถไปเนี่ยเขาเขาเติมให้เรียบร้อย แล้วก็มีระยะที่สองที่ทางศูนย์เราเติมให้อีกหนึ่งระยะนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเติมน้ำมันดีเซลนะทุกคนน้ำมันดีเซล บี สิบ บี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ บี เจ็ด นะคะรองรับได้นะจ๊ะ แล้วก็ด้านหลังนะก็ยังใส่ในส่วนของตัวชุดแต่งเหมือนกันที่เป็นชุดเดียวกันกับตัววิกเตอร์นะคะเป็นชุดเดียวกันนะคะในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเห็นไหมสเกิร์ตด้านหลังนะเห็นไหมเซ็นเซอร์ตัวนี้มีมาให้หกจุดแล้วนะไม่ได้บดบังในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เลยนะคะถ้าเกิดว่าติด ถ้าเกิดว่าติดตั้งในส่วนของตัวอ่าชุดแต่งเข้าไปนะคะอันนี้คือเราก็ มันอยู่ในระยะของมันอยู่แล้วนะคะก็คือไม่ได้ไปบดบังในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เลยนะคะในส่วนของตัวปลายท่อตัวนี้นะคะปลายท่อเนี่ยลูกค้าเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นปลายท่อเป็นทรงหมายเลขแปดหรือทรงเหลี่ยมนะคะลูกค้าเลือกเป็นทรงหมายเลขแปดนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยก็เล่นเป็นสี two-tone นะคะเนาะ two-tone ขาวดำนั่นเองนะคะก็คือเล่นกับให้มันกลืนกับตัวรถนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถสีขาวลูกค้าก็จะเลือกเป็นขาวดำเนาะ อ่าเมื่อกี้ที่เจ๊เอ๋เกริ่นไปว่าไอตัว Blind Spot อ่ะมันจะอยู่มันจะมีการมันจะอยู่แถวๆนี้นะคะ ในการแจ้งเตือนเนาะมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่อยู่ประมาณนี้นะคะอยู่ในระยะประมาณนี้เนาะ เนี่ยประมาณประมาณนี้นะคะพอมีวัตถุที่อยู่ทางด้านหลังเนาะหรืออยู่ด้านข้าง เรามองกระจกมองหลังมองข้างแล้วมันมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะนะคะเวลามีแบบมีมอเตอร์ไซค์ขับมาอยู่ใกล้ๆเรานะคะหรือมีวัตถุอย่างอื่นนะคะที่มาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนที่กระจกกระจกมุมด้านข้างให้อยู่แล้วเนาะลูกค้าจะได้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการเกิดเหตุนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวหนังสือที่เขียนคำว่าสปอร์ตนะคะติดตั้งมาให้อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นขับสองนะทุกคนนะอันนี้คือลูกค้าแบบว่าติดหลอกนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็ยังติดตั้งในส่วนของตัวคาดเอวที่เป็นไฟท้ายแบบนี้นะคะ เป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะจ๊ะทุกคนนะคะเป็น แอล อี ดี นะตัวนี้นะคะติดตั้งเวลาเบรกปุ๊บเนี่ยมีไฟขึ้นนั่นเองนะตรงตรงตรงคำว่าเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะแล้วก็ยังใส่ของตัวนี่มาให้ทั้งชุดเลยนะคะครอบกันกระแทกด้านหลังนั่นเองนะคะเห็นไหมอันนี้สวยมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นอ่า งานที่แบบว่าพรีเมียมมากๆเลยถ้าใครชอบชุดนี้นะคะแจ้งมาได้นะคะสำหรับชุดแต่งที่เป็นของตัววิกเตอร์ด้านบนยังใส่นะด้านบนก็ยังใส่ติดตั้งในส่วนของตัวสปอร์ตนะคะไอตัว roll bar ไอเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าสปอยเลอร์เออโทษทีสปอยเลอร์นะติดตั้งในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังนะคะสปอยเลอร์หลังเนี่ยอยากได้เป็นสีไหนแจ้งมาอยากได้ดำล้วนหรือจะ two-tone ได้หมดนะคะเจ๊ได้หมดเลยเนาะอยู่ที่ลูกค้าชอบนี่ด้านล่างด้านล่างนี่นี่เห็นไหม ในส่วนของตัวท่อนี่ตัวนี้จะเป็นท่อ เอช เค เอส นั่นเองนะคะท่อตัวนี้นะคะเห็นไหม ก้มให้ดูเลยเนี่ยก้มให้ดูเลยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นตัว อ่าท่อท่อออกด้านเดียวนะออกด้านเดียวนะไม่ได้ออกคู่นะเนี่ยเวลาไอเสียเนี่ยไม่ได้ออกคู่นะคะออกด้านเดียวอ๋อ ปลายเขาเรียกว่าปลายท่อคู่ปลายท่อเนี่ยมันคู่นะคะแต่ว่าเวลาไอเสียมันออกมันจะออกตรง ออกท่อตรงอย่างเงี้ยนะท่อตรงอย่างเงี้ยเนาะเห็นไหม นี่แต่ว่าเวลาออกก็ออกทางนี้นะคะท่อตัวนี้นะนิยมติดกันมามากเลยนะสำหรับรถทุกรุ่นที่เป็นของตัวเอเวอเรสต์นะคะสามารถสอบถามราคาได้ <laughs> สอบถามราคาได้นะคะ อยากได้เป็นส่วนลดหรือชุดแต่งอ่ะเลือกมาเลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่เอาส่วนลดนะคะเอามาแต่งได้หมดเนาะได้หมดนะคะ อ่ะของนะคะที่อะไรที่ติดกับตัวรถแล้วถอดออกพวกกระจงกระจังนะคะเราคืนให้กับลูกค้าหมดเลยเนาะ เราไม่ได้เก็บไว้นะไม่มีที่เก็บนะคะไม่มีที่เก็บ นี่ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะเป็นทรงลายสปอร์ตนั่นเองนะคะเป็นเบาะหนัง อ่าแล้วก็ ในส่วนของตัวที่เป็นตัวนี้นะคะเบาะเนี่ยก็คือจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะจ๊ะที่รักจ๋าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าลายเบาะก็สวยมากๆเลยเห็นไหมเนี่ยงานเขาเนียบนะงานเขาเนียบมากเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะที่ เป็นรุ่นบุกแพ็กเกจนะคะก็จะได้หน้าจอสิบสองนิ้วนั่นเองนะจ๊ะที่รักแล้วก็ด้านบนนะคะที่เป็นตัว คอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ Piano Black ก็จะเป็นสีออกสีเทาลายไม้เนาะ ออกเทาๆนะคะ กรอบแอร์ก็จะเป็นสีดำนั่นเอง เข้ากับตัวรุ่นเลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีพวกแท่นชงแท่นชาร์จไร้สายอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Euro ไฟว์นะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นระบบ Auto Start Stop นะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือปิดเซ็นเซอร์หน้า อันนี้จะเป็นตัวระบบ ที เอส ซี ป้องกันการลื่นไถลออกนอกเส้นทางนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้เบรกมือไฟฟ้านะจ๊ะ รถล้านกว่าก็ต้องได้ไฟฟ้าสี่ถูกไหม นะคะ หน้าจอด้านหลังเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วนะคะ อยู่ที่ แปด นิ้ว พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะช่วยผ่อนแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มัลติฟังก์ชันมาเต็มเลยที่พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เหมาะสำหรับออกแบบมาให้กับลูกค้านะคะ เพื่อไม่ละสายตาไปกดที่หน้าจอนะคะ สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงที่ปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะคะ และก็อย่างที่แจ้งไปว่าคันนี้นะคะ เป็นระบบ ที่มาเต็มอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่บวกแพ็กเกจเนาะก็เพิ่มเข้ามาจะเป็นในส่วนของตัวล็อกล็อกความเร็วเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นระบบขับตามนะ อันนี้จะเป็น lane keep นะคะเนาะแล้วก็พวกเนี้ยก็คือจะสามารถเร่งสปง speed อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ที่ตัวรถนะ และก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์ได้กับตัวหน้าจอด้วยนะคะ ทาง Android และ Auto รองรับมาให้เรียบร้อยแล้ว กล้องหน้านะคะ อันนี้คือเป็นของแท้นะคะ ของแท้ด้วยของแท้ ลูกค้าแบบว่าติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นของแท้นั่นเองจากศูนย์นะคะ ตัวนี้นะก็คือจะสามารถดูแบบ กล้องผ่านมือถือได้นะ แต่ว่าต้องมี Wi-Fi นะ ต้องมี Wi-Fi นะ ถึงจะไอ้นี่ได้นะคะ แต่ว่า ลูกค้าสามารถดูผ่านออนไลน์ได้เลย ผ่านมือถือเนาะ เชื่อมต่อระหว่างตัวกล้องกับตัวมือถือได้นะคะ ดูได้เลยเนาะ สามารถดูภาพย้อนหลังในมือถือได้เลย ไม่ต้องไปลงไปโหลดให้มันเสียเวลาเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างก็จะมีปุ่มปรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างทั้งหมด สี่ บานนะคะ แล้วก็ปรับกระจก เอ้ย โทษที ปรับกระจกขึ้นลงทั้งหมด สี่ บาน แล้วก็ปรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านั่นเองเด้อ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นมือเปิดเนาะง่ายดายนะคะ แล้วก็ลืมไปเนาะลืมแจ้งไปว่าตัวนี้นะคะ เห็นไหมจะมีปุ่มระหว่างจะเป็นปุ่มแบบเปิดควบคุมในส่วนของตัวไฟนะคะ จะตั้งเป็นออโต้หรือจะเป็น manual ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start นะจ๊ะสามารถ สตาร์ทรถระยะทางไกลได้นะสำหรับรถที่มีตัวระบบ Push Start นะ สามารถสตาร์ทรถระยะทางไกลได้แล้วก็ สามารถ ล็อกประตูแล้วก็คลายล็อกประตู ผ่านมือถือได้เลยนะคะทำงานร่วมกับมือถือนั่นเองนะคะทุกคนที่ซื้อ Ford ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือจะเป็น เอเวอเรสต์นะคะทุกคนจะได้ใช้ระบบเดียวกันก็คือ Ford Pass นั่นเองนะคะมีให้ทุกรุ่นสำหรับตัว Next Gen นะคะที่เป็น Ford Pass นะคะอันนี้คือใช้ทั่วโลกเป็นแบบว่าระบบที่ใช้เหมือนกันทั่วโลกนั่นเองแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินแล้วก็จะมีตัว ตัวนี้ช่วยโทรฉุกเฉินแล้วนะคะตัวนี้ก็คือจะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้นะคะใช้งานกันเหมือนกันนะคะทั่วโลกเลยนะคะสำหรับ Ford นั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ราคานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันบอกไปแล้วเนาะแล้วก็สีนะคะเลือกได้เลยสีขาวสีดำสีเทาสีบรอนซ์เงินนะคะมีให้เลือกครบยกเว้นสีน้ำเงินไม่มีแล้วในรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะจ๊ะที่รักเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะทักเข้ามาแล้วก็ชุดแต่งหล่อๆสวยๆแบบนี้นะคะทักเข้ามาหาเจ๊ได้เลยนะคะหรือโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามค่ะสามหกแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งนั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะอย่าลืมนะเข้ามาแล้วอย่าชมเฉยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามเจ๊ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวรถชุดแต่งหรือว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารจาก Ford ให้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊เอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ